ในกระแสที่เกี่ยวข้องกับการเผชิญหน้าถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
พรรคเพื่อไทย หนักเลย คือพอมันยังยืดเยื้อมันก็จะหยิบเอาประเด็นหรือคนก็ยังจำไอ้คลิปอะ
คลิปที่อดีตนายก
อังเคิล
ค่ะ
แก้ยาก ก็หนัก ถามว่าพรรคภูมิใจไทยท่านอนุทินได้เต็มที่ไหม ท่านวิเคราะห์กัน ก็จะไม่เชิงซะทีเดียว ได้บ้าง แต่ถ้าเป็นตัวแทนของฝ่ายหนึ่งที่แบบเด็ดขาดเลยเนี่ย ผมดูแล้วทำท่าจะเป็นพรรคเศรษฐกิจนะ
อ๋อท่านพลเอกรังสีใช่ไหมคะ
พลเอกรังสี กิติญาณทรัพย์
กิติญาณทรัพย์
เพราะรายนั้นเนี่ย พูดตรงๆเอาแม่งเลยประมาณนั้นใช่ไหม
รบเลยจุดยืนท่านชัดเจน
ยังไง
ต้องรบเอาคืนมาให้ได้
อาจจะเป็นขั้วของความคิดฝ่ายนี้อย่าประมาท
ค่ะ
สังเกตดู นิด้าโพลคนเหนือล่าสุดอะ นิด้าโพลอะ อันดับ5หรือยังไงเนี่ย
ติดด้วยนะคะ
ใช่ไหม
ใช่
ทำไปทำมาเนี่ย ฝั่งที่แนวทางแบบ เต็มที่ทางนี้เนี่ย น่าจะเป็นท่านนี้นะ
ใช่ใช่ท่านไปสุดมาก เรื่องความเด็ดขาด
ประมาณว่าลบเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ถ้าไม่ตีคืนมาเราก็จะไม่ได้แผ่นดินไทยคืนมาคือท่านบอกแบบนี้
นี่ไง
นี่
รู้สึกอันดับเท่าไหร่
อันดับ7ค่ะ
อันดับ7
2.5% พลเอกรังษี กิติญาณทรัพย์พรรคเศรษฐกิจ
ก็ขนาดสสเชียงใหม่อ่ะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยยัง 3.25 เลย
ค่ะ
หัวหน้าเศรษฐกิจใหม่ 2.5 และได้ทราบว่ากลุ่มก้อนที่เขามีการรวมตัวกัน หมายถึงมีผู้คนที่มีความคิดความเห็นแบบแนวเข้มข้นแบบนี้ เอาประมาทไม่ได้นะทำไปทำมาถ้าสถานการณ์หล่อเลี้ยงเรื่องไทยกัมพูชาต่อเนื่องไป อันนี้ผมหมายถึงในทางการเมืองนะ นี่ไง น่าติดตาม เอ้า ท่านผู้ชมคอยดู อาจต้องใช้คำว่าน่าจับตาเลย
ใช่ค่ะ
เพราะถ้ามีกระแสไทยกัมพูชาขึ้นมามันจะมีประเด็นนะ อันนี้มองแบบการเมืองแต่จุดยืนท่าน ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาการเมืองเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลย
อดีตผู้อำนวยการช่อง 5 ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมาตั้งพรรคเศรษฐกิจใหม่สวัสดีท่านพลเอกรังสี
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณสรยุทธกับคุณเฟิร์นฮะ
<laughs> ท่านสบายดีนะฮะ
สบายดีครับ คุณสรยุทธครับ
ตอนนี้สถานการณ์ในมุมมองของท่านเนี่ยขณะนี้ รัฐบาลนายกอนุทินเนี่ยประกาศตีความคือฉีกปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ แล้วพร้อมทหารพร้อมจะตอบโต้แต่ฟังดูก็คือตามกฎการใช้กำลัง
ครับ
อีกฝากหนึ่งมีความเห็นว่าไม่ควรจะไปหยุด
ครับ
ควรจะไปฟ้องอเมริกาฟ้องมาเลเซียต่างหากว่าเขมรเนี่ยมาฉีกเพื่อจะร่วมกันกดดันเขมรแล้วก็กดดันเรื่องสแกมเมอร์ต่อแนวของท่านเป็นยังไง
คือวันนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตอบโต้กัมพูชานะครับ โดยใช้กำลังทางทหาร เพราะว่าเนื่องจากเขาละเมิดข้อตกลงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเนี่ย ผมเชื่อว่าทหารของเราจะเสียขวัญรวมทั้งชาวบ้านด้วย
ตอบโต้ระดับไหน
ตอบโต้ระดับคือในกรณีที่ห้วยตามาเลียเนี่ยเราควรจะจัดการไอ้ทหารที่อยู่บริเวณตรงนั้น เพราะว่ามันเป็นคนวางทุ่นระเบิด
หมายถึงกองทหารที่อยู่ในละแวกนั้นซึ่งเรารู้เลยว่าเป็นกลุ่มไหนค่ายไหนถูกไหม
นะเพราะ ทราบครับถูกต้องครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยวันที่เกิดระเบิดเนี่ย ทหารเขมรเนี่ยอยู่ห่างจากเราแค่20 เมตร แล้วยืนหัวเราะกันด้วยนะคุณสรยุทธ
ที่ท่านมีข้อมูลที่เล่าใช่ไหมว่าเห็นทหารไทยมาเหยียบแล้วยืนหัวเราะแล้วค่อยวิ่งหนีไปตอนระเบิดใช่ไหม
ถูกต้องครับ
มันเป็นยังไงข้อมูลที่ท่านได้มาคืออะไร
ก็คือว่าที่ทหารของเราเนี่ยที่ไปเหยียบกับระเบิดตรงนั้นเนี่ยเพราะว่ามันมีการทำลายลวดหนาม
ใช่วันที่9
ครับ ซึ่งเราได้ลาดตระเวนอยู่ทุกวัน กำลังพลเราก็เดินเข้าไปนะครับ เพื่อจะไปทำการซ่อมลวดหนาม ซึ่งไอการที่ทำลายลวดหนามเนี่ยก็คือเข้ามาวางทุ่นระเบิด นะแล้วก็มันมีหลักฐานชัดเจนว่า ทหารน่ะ เขมรเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นนะห่างไปประมาณจุดที่ระเบิด20 เมตร นะฮะแล้วเมื่อทหารเราโดนระเบิดแล้วยังมายืนหัวเราะอีก
มันขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ก็นี่ไงครับผมได้ข่าวยืนยันของผม
หมายถึงของเราก็ลาดตระเวนคือวันที่9เนี่ยมาตัดลวดหนามถูกไหม
มันตัดลวดหนามวันที่9ไงฮะแล้ววันที่ 10 เนี่ยเรา
แล้วก็คงเอาระเบิดเข้ามาวางอ่ะเอาวาง4ลูกอ่ะถูกไหม
ถูกครับถูกครับ
แล้ววันที่10ทหารไทยก็ลาดตระเวนไปเพื่อจะไปซ่อมไอ้ลวดหนามที่มันมาตัดเนี่ยถูกไหม
ถูกต้องครับ
ข้อมูลของท่านคือระหว่างที่ทหารไทยหน่วยนี้ไป ซึ่งมี4นายบาดเจ็บเพราะ1คนไปเหยียบกับระเบิด
ครับ
ทหารเขมรอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
ครับห่างประมาณ20 เมตรฮะตามรายงานนะครับ
แล้วยังไงต่อ
เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ยืนหัวเราะแล้วมันก็ไป ก็แสดงว่ามันรู้อ่ะ ถูกไหมฮะ เพราะนั้นเราควรจะตอบโต้คือในเมื่อมันกล้าวางระเบิดเราเราก็ต้องจัดการกับพวกมัน
โดยเขาจะมีหน่วยที่ตั้งทหารตรงนั้นซึ่งเรารู้ใช่ไหมว่า ไอ้หน่วยไหนเป็นคนเข้ามายืนหัวเราะแล้วมาวางระเบิดถ้าเป็นข้อมูลท่านเนี่ย
ถูกต้องครับเพราะว่ากัมพูชามันใช้วิธีคือมันจะเอากำลังทหารวาง
อืม
ไว้ณตรงนั้นเลย
อืม
นะมา
อืม
แล้วตามแนวชายแดนเนี่ยมันจะวางเป็นจุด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 
อืม
แต่ของเราเนี่ยใช้การลาดตระเวน
อืม
นะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญคือแบบนี้วันนี้มันเป็นโอกาสดีแล้วข
อืม
องประเทศเราที่กัมพูชาเนี่ยมันละเมิดแม้ว่าทรัมป์จะเป็นสักขีพยานนะมันก็ไม่ได้สนใจแสดงว่ามันก็ไม่ได้เคารพทรัมป์อะไรนะครับ
ครับ อืม อืม อืม
เพราะนั้นเนี่ยถึงเวลาแล้วเนี่ยบ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยซึ่งมาอยู่ในอธิปไตยของเราเราควรจะดำเนินการ
อืม เอาอย่างนี้ก่อน
ผลักดันมันออกไป
เอาไอ้ห้วยตาบาเรียก่อนท่านหมายถึงเราเอาปืนใหญ่ยิงถล่มเข้าไปในค่ายของทางนั้นเลยใช่ไหม
ครับ ถูกต้องครับ
หรือจะขนาดไหนเอา F-16 กิฟเพนไปโจมตีเลยไหม
ไม่ต้อง F-16 นะครับเพราะว่ามันเป็นกองกำลังทหารหน่วยย่อย ของกัมพูชาเพราะนั้นเรามีวิธีในการจัดการกับมัน
พูดง่ายๆคือปืนใหญ่ถูกไหม
จะปืนใหญ่จะเครื่องยิงลูกระเบิด จะปืนกลมันได้หมดอยู่แล้วมันเดี๋ยวทหารก็มีวิธีจัดการถ้าเกิดได้รับคำสั่ง
แปลว่าต้องตอบโต้ไอ้จุดที่มาวางระเบิดอันนี้จุดหนึ่งอาตะกี้พูดต่อไป
ครับถูกต้อง
หนองยาแก้วหนองจานเมื่อวานนี้เกิดเหตุ ทางฝั่งนั้นอ้างว่าเรายิงโจมตีพลเรือนตายไป1เจ็บไป3 ฝั่งไทยยืนยันว่ายั่วยุเข้ามาแล้วหลอก
ครับ ครับ
เหมือนกับยั่วยุแล้วถึงเวลาเอาพลเรือนเป็นรอบมนุษย์พอเรายิงตอบโต้ไปในจุดที่กระสุนมันออกมาไปโดนพลเรือนตาย1เจ็บ3ท่านคิดว่าต้องทำยังไง
ครับ คือจริงๆแล้วผมขอย้อนหลังไปนิดนึงนะ ไอเหตุการณ์ที่มันวางระเบิดเราเนี่ยเราเหยียบก่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยทางมาเลเซียเนี่ยก็ให้ทางผบ.สูงสุด มาเลเซียเนี่ยจะมาเชิญเรากับกัมพูชาไปประชุมพอมีเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดมีการยิงออกมาจากไอ้หมู่บ้านเปยจันทร์ที่อยู่ตรงข้ามบ้านหนองยะแก้วนะครับ ก็คือมันจะสร้างสถานการณ์ว่าเราเป็นฝ่ายยิงก่อนแต่ว่ากองกำลังบูรพาเนี่ยเขายืนยันมาแล้วว่าฝ่ายกัมพูชายิงก่อน นะครับ มันเหตุการณ์มันสอดคล้องกันคุณสรยุทธ์คุณเฟิร์นคือ พอ มาเลเซียจะเรียกประชุมใช่ไหมฮะหลังจากที่เราไปเหยียบระเบิด
มาเลเซียพยายามจะเป็นคนกลางอีกรอบหนึ่งให้มาคุยกัน
มัน ถูกต้องครับแล้วมันก็เกิดมีการยิงจากหมู่บ้านเปยจันทร์เข้ามาหาเราเลยนะแล้วพอมันมีการโต้ตอบไปตามกฎการปะทะมันก็หาว่าเรายิงก่อน นะครับก็คือมันสร้างเรื่องตลอดเวลา คุณสรยุทธ์
มันก็เหมือนมันเขาตั้งใจจะทำให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ถูกไหมถ้ามุมของคุณรังสีเนี่ย
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะเล่นบทเหยื่อเล่นบทเหยื่อถูกไหม
ก็คือตั้งใจ สร้างสถานการณ์ตลอดเวลา
ตั้งใจจะทำให้ในที่สุดก็จะได้กล่าวหาทหารไทยว่าตั้งใจยิงพลเรือนของเขา
คือมันทำทุกอย่างเพื่อจะเข้าสู่โต๊ะเจรจาคุณสรยุทธ์สังเกตดู
คือ
มันจะเป็นลูปของมันเลยว่าเข้าโต๊ะเจรจาแล้วมันก็ละเมิดเราก็ประท้วงแล้วก็เข้าโต๊ะเจรจา
หมายความว่าที่ทำล่าสุดก็หวังว่าเราจะยอมไปเจรจากับมันอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องแล้วผมเชื่อแล้วว่าเป้าหมายสุดท้ายของมันคือการเปิดด่าน
อืม
หมายความว่าจะดึงกลับเจรจาแล้วเดี๋ยวก็จะไปกวนไปละเมิดอีกจะวนอยู่อย่างนี้จนกระทั่งเราต้องเปิดด่านอย่างนั้นเหรอ
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วเราควรจะทำยังไงในมุมของท่านน่ะถ้าท่านมีอำนาจน่ะ
เพราะ ก็คือต้องตอบโต้มันน่ะ
เอาบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเนี่ยต้องทำยังไง
ก็ที่ผมบอกอ่ะเราต้องไปบัตร ทางเชิงลุกเพราะว่าจริงๆที่ผมบอกอ่ะหมู่บ้านหนองจานหนองยาแก้วอยู่ในอธิปไตยของเรา
อืม อืม
นะเราควรจะใช้กำลังบังคับใช้กฎหมาย
อืม
นะแล้วก็ดำเนินการจับกลุ่มหรือไม่ถ้ามันจะหนีก็หนีไปแล้วเราทำการรื้อสิ่งปลูกสร้างแล้วเราสร้างรั้วถาวรเลย
อืม อ๋อไม่ต้องรอไอ้ที่ไปตกลงจาก
ใน
JBC มาเหรอที่จะต้องหลักหมุดชั่วคราวเริ่ม17นี้ไม่ต้องรอแล้วเหรอ
ผมว่าเราไม่ต้องไปสนใจมันแล้วเพราะว่ามันไม่เคยทำตามข้อตกลงขนาดว่าเราตกลงกับมันว่าให้กู้ระเบิด13จุดมันก็ต่อรองเหลือ5จุดแล้วปัจจุบันคุณสรยุทธ
ใช่ใช่
ก็คือมันพลิกลิ้นกับเราตลอดเพราะนั้นเนี่ยการที่มันกล้าทำอะไรนี้เพราะมันรู้ว่าเรา ไม่กล้าที่จะกระทำกับการรุนแรงกับมัน
ค่ะ
หมายความว่าตอนนี้ถือว่าไม่ต้องมีแล้วไอ้4ข้อนั้นถูกไหมเพราะละเมิด
ผมว่าจริงๆนะเราควรจะยกเลิกปฏิญญาสันติภาพยกเลิก GBC 13 ข้อนะครับเพราะว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันจะเป็นข้อบังคับเราเลยนะว่าห้ามเคลื่อนย้ายกำลัง ให้ใช้โต๊ะ ให้มีการเจรจาอย่างเดียว
แล้วก็ปฏิบัติการไล่รื้อเลยบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วใช่ไหม
ถูกครับเพราะมันลุกล้ำอธิปไตยเราชัดเจนอันนี้มันผิดคือ ลุกป่าสงวนนะเข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วก็สร้างสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่
อืม อืม อืม
ของเรา
อาจจะไม่เกรงว่าเดี๋ยวเขาจะไปเล่นบทเหยื่อกับชาวโลกอีกเหรอท่านพลเอกรังสี
ไม่ครับอันนี้ UN ก็รู้เพราะ UN เข้ามาขอใช้เราเมื่อปี 2522 ตั้งเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้อพยพตอนที่ไอ้เขมรแดงรบกับเวียดนามคุณสรยุทธ์
อืม อืม
มันมีหลักฐานชัดเจน UN เขาก็ยืนยันนะครับ
อืม ไม่คือพอมันเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้ขึ้นทั้งหมด มันจะกลายเป็นว่าเขาก็จะได้เล่นบทเหยื่อแล้วเดี๋ยวอเมริกาเดี๋ยว ใครต่อใครนานาชาติเราจะแพ้ในเวทีโลกไหม
ไม่คุณสรยุทธคิดดูนะทำไมกัมพูชามันกล้ายุ่งกับเราทำกับเราแบบนี้แต่มันไม่กล้ายุ่งกับลาวกับเวียดนามคุณสรยุทธ
เพราะอะไร
เพราะลาวกับเวียดนามเขาไม่สน ถึงเวลาไปยุ่งกับเขาเขายิงเลยนะคุณสรยุทธ
ไม่สนนี่คือไม่สนโลกใช่ไหม
เขาไม่สนคือว่าเขาไม่สนใจว่ากัมพูชาจะเล่นบทไหนไงเพราะว่าวันนี้เราดันไปเดินตามเกมเขาไงฮะแล้วเขาก็รู้จุดอ่อนเราใช่ไหม
อืม อืม อืม
ทุกครั้งอ่ะมันต้องบอกว่าเดี๋ยวไป UN ซึ่งจริงๆแล้ว UN เขาก็ไม่ได้สนใจหรอกคุณสรยุทธมันเป็นเรื่องการพิพาทชายแดน
อืม
ค่ะท่านรังสีคะที่ท่านบอกว่าควรจะต้องยกเลิกปฏิญญาสันติภาพไปเลยยกเลิกข้อตกลง GBC ด้วยทั้งหมด
GBC 13ข้อ
ครับครับ
อย่างเงี้ยค่ะคือบางฝ่ายเขาก็มองว่าถ้าเกิดฉีกทิ้งไปหมดเลยเราจะไม่มีกติกาอะไรเลยนะคะทีนี้เขาก็จะเล่นนอกกติกาได้สบายหรือเปล่าคะ
คุณเฟิร์นผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะเวลามันมีการพิพาทกันแบบนี้เนี่ย
อืม
เขาใช้สงครามนำการทูตนะ เพราะว่าถ้าคุณได้เปรียบ
อืม
ทางการใช้กำลังเนี่ยคุณก็จะได้เปรียบในโต๊ะเจรจา
อืม
อันนี้มันเป็นหลักการอยู่แล้วของทุกประเทศไอ้ที่ใครบอกว่าจะต้องไปยวงเย็นไอ้นั่นเป็นส่วนประกอบ
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกประเทศเวลาเขามีข้อพิพาทเนี่ยเขาต่อยก่อนแล้วค่อยเจรจาคุณสรยุทธคุณเฟิร์น
คือต่อยเพื่อจะให้ได้รู้ว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้วค่อยเจรจา
ซึ่งคุณเซน ใช่ครับบนโต๊ะเจรจาเนี่ยถ้าคุณได้เปรียบทางกำลังทางทหารเนี่ยคุณก็จะได้เปรียบในการเจรจา เพราะมันรู้อยู่แล้วเนี่ยว่าถ้าเกิดมันเบี้ยวอีกก็โดนทุบอีก
อันนี้แปลว่าไม่ต้องไปสนใจว่า
แล้วจริงๆฮะ
UN อเมริกามาเลเซียหรือใครต่อใครเพราะเขาที่สุดเขามันก็เป็นเรื่องของสองประเทศท่านมองในมุมนั้น
ถูกฮะมันเป็นทวิภาคีจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรจะประเทศที่3ที่4เข้ามายุ่งเลย
เอาเดี๋ยวเกิดทรัมป์ไม่พอใจทำให้เขาหน้าแตก ทำ MR ปฏิญญากัวลาลัมเปอร์แล้ว เราโดนภาษีหรือจะโดนตอบโต้อะไรยังไงเนี่ยมันจะมีผลไหม
คุณสรยุทธคิดถึงว่าแล้ววันนี้ที่มันวางระเบิดเราทำไม่น่าแตก
เอาหมายถึงที่เขมรวางเนี่ยทำไม่น่าแตกเหรอ
ใช่เขาก็เขมรเป็นคนละเมิดเองอ่ะถูกไหมครับ
อืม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  อ่ะ
แล้วจริงๆแล้วผมเชื่อว่าทรัมป์เนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกเขามาเอาไอ้ MOU Rare Earth กับไอ้ข้อตกลงทางการค้ากับเรา
อ๋อไม่ทำเขาอยากได้ผู้
โนเบล
โนเบลเพราะเขาทำให้เกิดสันติภาพไง
อ๋อไอ้โนเบลเขาคงไม่ได้ไปแล้วนี่ครับ
ปีหน้าเขาลุ้นปีหน้า
ใช่ไหมฮะ โอ้โหนั่นอีกนานแล้วไอ้กรณีไทยกัมพูชาเนี่ยมันคงไม่มีผลต่อการไปพิจารณารางวัลโนเบลหรอกคุณสรยุทธมันต้องเรื่องแบบรัสเซียยูเครนอิหร่านอิสราเอลปาเลสไตน์กับอิสราเอลแบบนั้นนะถูกไหมครับอันนั้นสงครามใหญ่กว่าต้องเยอะ
อืม เอาหมายถึงว่าไอ้นี่มันเล็กเกินไปสำหรับที่จะไปเคลมว่างั้นเถอะ
เอาง่ายๆถ้าเป็นฟุตบอลก็ถ้วยงอ
เพราะฉะนั้นจริงๆคุณรังสีกับท่านพลเอกรังสีกับมองว่า เขาไม่ได้ซีเรียสกับ ความพิพาทระหว่างเราเองเพราะฉะนั้นซัดกันไปเลยประมาณนั้นเลยเหรอ
ถูกครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเรานะคุณสรยุทธเพราะว่ามันละเมิดเรามา600กว่าครั้งแล้ว
อืม อืม
เราทำสื่อประท้วงไป400กว่าครั้งแล้ว
อืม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 
มันก็ไม่มีอะไรแล้วมันก็วนลูปอยู่แบบนี้แล้วเราจะทำให้ประเทศที่มันเล็กกับเรากิ๊กก๊อกกับเราต้องเยอะแล้วเราไม่ได้เป็นคนเริ่มมันเป็นคนเริ่มก่อนทุกครั้งเนี่ย นะ ซึ่งถ้าคิดลึกๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีผู้สมคบคิดกับมันไอ้คุณเซน
ใคร
ก็คนในประเทศนี่แหละคุณสรยุทธมันถึงจะมีไอ้นักการเมืองสแกมเมอร์เป็นของเป็นข่าวอายัดเงินอะไรกันถูกไหมฮะ มันต้องมีอยู่แล้วนั่นฮุนเซนมันไม่กล้าคุณสรยุทธมองกลับไปสิตอนนี้มันปล่อยไอ้คลิป
อืม
uncle
อืม
แล้วมันสามารถบอกได้ว่าประเทศไทยจะมีนายกใหม่ภายใน3 เดือนคุณสรยุทธ
อืม
เคยสงสัยไหมเคยตั้งข้อสังเกตตรงนี้ว่าเอ้ยมันรู้ได้ยังไงผมว่าคุณสรยุทธอยู่ในประเทศไทยอ่ะ
อืม
ยังไม่รู้เลยว่ามันจะได้นายกภายใน3 เดือนแล้วมันได้จริงๆ
เออ เรามาตั้งข้อสังเกตทีหลัง
แล้วผมจะบอกให้คลิปอังเคิลเนี่ยนะเอาที่ผมรู้มานะ เนี่ยตัว ฮุนเซนเนี่ยไม่ได้เป็นคนปล่อยนะ คนในประเทศเราเป็นคนปล่อยนะ อ้าวเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆหลายอย่างคุณสรยุทธ
หมายถึงในประเทศในทางการเมืองเราเนี่ยเป็นฝ่ายปล่อยเพื่อเล่นงานกันเอง
ใช่ไหมแล้วอยู่ดี ก็เอาว่าในประเทศเราเป็นคนปล่อยคลิปนี้ แล้วคุณสรยุทธไม่สงสัยว่าการที่แม่ทัพกุ้งอยู่ดีมาบอกว่าไอ้ช่วง6 ชั่วโมงแรกของวันที่24ก็มีคนโทรมาสั่งให้เขาหยุดยิง แล้วก็ผมก็เชื่อแม่ทัพกุ้งอย่างนั้นนะ
ไม่แม่ทัพบอกไม่มีแค่ปรึกษา
เอาไม่ไอ้ปรึกษาที่หลังแต่ผมเชื่อคำพูดแรกของวันแรกมากกว่า
เชื่อแต่ไม่รู้ใช่ไหมว่าจริงไม่จริงใช่ไหม
จริง 100% คุณสรยุทธผมยืนยันอีกคนหนึ่งอะ
แม่ทัพบอกไม่มีเขายืนยัน2 ครั้งหลังบอกไม่มี
นั่นแหละ2 ครั้งหลังไงแต่ครั้งแรกอ่ะคนเรานะการพูดครั้งแรกอ่ะเป็นการพูดที่จริงที่สุด
<laughs> ทั้งหลายทั้งปวงนี้ มุมมอง ของท่านก็คือว่าต้องเปิดปฏิบัติการเต็มรูปแบบกับเขมรเลยถูกไหม
ถูกต้องครับ
เพื่อสร้างอำนาจต่อรองให้เขามาเจรจาไม่ต้องไปกังวลต่างประเทศมากแล้วหรอกถูกไหม
ไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปสนอะไรแล้วคุณสรยุทธเพราะว่าเราถูกละเมิดมา600 กว่าครั้ง แล้วมันก็ละเมิดทุกครั้งเนี่ยล่าสุดมันก็ ขาที่7ไปอีกแล้วถูกไหมครับ
พรรคประชาชนเขาเสนอว่า เราต้องฟ้องโลกว่าเขมรละเมิด ปฏิญญาด้วยการมาวางทุ่นระเบิดหรือมายิงก่อกวนก็ตามที แล้วก็ดำเนินการ ทั้งฟ้องโลกเพื่อบีบเขาแล้วก็เอาสแกมเมอร์บีบให้หนักขึ้นใช้วิธีนี้ถึงจะถูกถ้าไม่เห็นด้วยเหรอ
ก็คือจะฟ้องก็ฟ้องไป แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยการปฏิบัติมันจะเป็นรูปธรรมไอ้การฟ้องมันเป็นนามธรรม ถูกไหมครับเพราะว่าฟ้องไปมันก็ไม่สนใจหรอกคุณเซนนะคุณสรยุทธ คือเราต้องทำควบคู่ไปทั้งการทูตการทหารถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่า
และอันเนี้ยมันเป็นความถูกต้องและชอบธรรมเราที่สุดแล้ว
เพราะฉะนั้นท่านยืนยันว่าตอบโต้เต็มรูปแบบเลยว่างั้นนะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวรอดูกันต่อขอบคุณมากท่านพลเอกรังษี
ขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณนะคุณสรยุทธคุณเฟิร์นฮะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับครับ
ค่อยๆไล่ไปทีละจุดอันนี้มุมมองหนึ่งเห็นไหม
ค่ะ
เป๊ะเลยไหม
เป๊ะค่ะ
เต็มรูปแบบเลยไอ้ตรงที่มาวางระเบิดไอ้หน่วยไหนเนี่ยซัดเลย
ต้องรบ ค่ะ
แล้วบ้านหนองจันหนองยาแก้วเคลียร์เลย เอาคนเอาออกไป บ้านเรือนต่างๆที่มาตั้งรกรากอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยรื้อเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดำเนินการ
เอาคนออกไปให้หมด
ทำจนกระทั่งฮุนเซน หรือฮุนมาเน็ตต้องขอเจรจา
บีบให้เขามาขอ
ไอเดียคล้ายๆอย่างนั้นน่ะ
ใช่ขอเป็นฝ่ายเจรจากับเราเอง
ไม่ต้องไปสนโลกมากนักหรอก
ค่ะ
เพราะเขาไม่ได้มองเราเป็นเรื่องใหญ่
ปฏิญญาก็ไม่ต้องมี
ฟังดู ในทำนองนี้ก็คือว่าแล้วบีบจนกระทั่งกัมพูชาต้องยอม อันนี้มุมหนึ่ง ท่านผู้ชมเห็นยังไง